แจกเงินดิจิทัลเมื่อไหร่นั่นแหละคือนายกตัวจริง เขายืนยันแจกงวดเดียวด้วยน้องไบร์ทเมื่อเช้านี้
ก็คือไตรมาสแรกของปีหน้านะคะ ยืนยันว่าไม่ได้ทยอยแจกเป็นงวดงวดนะคะ งวดเดียวทีเดียวเลย หนึ่งหมื่น บาท
อืม
พรรคเพื่อไทยยืนยันแล้วเมื่อเช้าคุณเศรษฐาก็ยืนยันนะคะ
เมื่อเช้าก็ย้ำนะฮะ
ค่ะ
คือไม่มีแบ่งจ่ายแน่นอนไอ้ทีละ สามพัน สี่พัน นี่ไม่ไปทีละหมื่นต้นปี ภายในไตรมาสที่หนึ่งเพราะต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
ไม่ยังยังยังไม่ได้พูดคุยไปไกลขนาดนั้นนะครับปัญหาเรื่องงบประมาณไม่เคยบอกว่าว่ามีปัญหา นะครับเพียงแต่บอกบอกว่าอาจจะมีการช้าไปได้บ้างแต่ว่า เราอาสาเข้ามาบริหารจัดการประเทศแล้วนะครับเราก็มีขีดจำกัดเราก็ต้องทำไปให้ได้ครับ เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องพูดคุยกับทางคณะรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับ ไม่แน่นอนครับไม่แน่นอนครับแล้วก็ที่มีการ จากนักวิชาการที่ออกข่าวไปว่าจะมีการทยอยจ่ายทีละสองสองสามพันบาทไม่ใช่เป็นครั้งเดียวครับ ยืนยันครับ
เอ๊ะถามเรื่องผบ.เหล่าทัพไหม ถามไหมอ่าฟังดูสักหน่อยนะ
ก็ดีนะครับก็เป็นการเก็บข้อมูลนะครับเป็นการรับฟังความคิดเห็นของท่านผบ.เหล่าทัพ นะครับขาดท่านผู้ว่าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศไปคนหนึ่งแต่ว่าเจอกันเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านเดินทางไปต่างประเทศนะครับก็ ก็ฝากความคิดเห็นท่านนะครับมันมีเรื่องหลายเรื่องนะครับเรื่องที่จะทำให้ ทางลดช่องว่างระหว่างทหารกับประชาชน นะครับ ก็ได้ได้รับฟังความคิดเห็นและรับการ รายงานหลายๆเรื่องว่าทางสถาบันทหารได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ครับ ผมว่าผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องให้เดี๋ยวแถลงการร่วมกันดีกว่านะครับขอเป็นแผนใหญ่ดีกว่านะครับขอให้เข้า บริหารราชการแล้วนะครับเมื่อวานเป็นแค่เป็นแค่เป็นการพูดคุยกัน นะครับเดี๋ยวก็ขอให้แถลงร่วมกันดีกว่าเมื่อเมื่อทางทาง ทางท่านรัฐมนตรีได้เข้าพบกับทางท่าน ผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกท่านไปอย่างเป็นทางการแล้วจะได้คุยกันผมเองผมก็ใหม่ นะครับก็อยากฟังว่า ทางผบ.เหล่าทัพทุกท่านเนี่ยทำงานอะไรกันอยู่บ้างนอกเหนือจากความปลอดภัยนะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกอรมนเนี่ยตัวผมเองก็ไม่ทราบเลยว่าทำอะไรบ้าง ก็ไปรับฟังความคิดเห็นนะครับแล้วก็ พูดคุย มีหลายๆเรื่องที่ผมก็ไม่ทราบว่าขอบเขตการทำงานของทหารมีอะไรบ้างนะครับก็ได้รับความ อนุเคราะห์จากทุกท่านอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเมื่อวานยืนยันนะครับเป็นแค่ไปรับฟังความคิดเห็นเฉยๆ นะครับแล้วก็รับทราบว่าทางสถาบันทหารทำอะไรอยู่แล้วบ้าง นะครับเป็นการทำความรู้จักกันผมไม่เคยเจอท่านผู้บัญชาการทหารบกว่าที่ กับว่าที่ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านเองท่านก็ติดตามการทำงานของทางเรามาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ ยู ยู การประมงท่านก็มี ข้อมูลที่นำมาเสนอแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดได้ได้หลังจากถวายสัตย์แล้วหลังจากแต่นโยบายแล้วเราก็จะเข้าไป พูดคุยกันอย่างเป็นกิจลักษณะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวก็ขอเข้าไปพูดคุยอีกทีหนึ่งก่อนนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้ครับ ยังผมเรียนครับยังไม่ได้พูดคุยครับ นะครับถ้าพูดคุยแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ ใครใครนะครับ ใครเป็นคนพูดครับ อ๋อไม่ทราบเลยครับแต่ก็ผมกับผมกับพี่แป๊ะเองก็สนิทกันแต่ว่ายังไม่เคยพูดคุยเรื่องนี้เลยครับ
คุยแปะคือพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก
อืม
กรณีอะไรที่ไม่ได้พูด เมื่อสักครู่คำถามไม่ได้ยินนะ คือคุณสุทินเนี่ยเหมือนบอกว่าพูดไปทั้งเยอะนะ
ค่ะ
ใช่ไหมไม่รู้เรื่องเดียวกันหรือเปล่าอ่ะไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปสรุปแต่